แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ
Clear River
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเขียจะผัดพริกแกงปลาหมึก ใส่พริกอ่อนค่ะไปชมกันเลยนะคะไปค่ะ ปลาหมึกค่ะ พริกอ่อนนะคะ พริกแกงค่ะ ใบมะกรูดค่ะ กระเทียมค่ะ น้ำตาลรสดี ซอสฝาเขียวน้ำมันหอยน้ำปลาค่ะ กระทะค่ะน้ำมันลงไปหนึ่งช้อนแกง กระเทียมหนึ่งหัวค่ะ พริกแกงเผ็ด หนึ่งขีดใบมะกรูดห้าใบ ปลาหมึกค่ะสองขีดใส่ลงไปเลย ปลาหมึกลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกหอมค่ะหรือพริกพริกหนุ่มพริก พริกหวานนะคะไม่เผ็ดนะคะ สองขีดเหมือนกันค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกงน้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกงน้ำปลาหนึ่งช้อนแกงค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟ <coughs> น้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟค่ะ <coughs> รสดีหนึ่งช้อนกาแฟ โทษทีค่ะฉุนมาก ใบมะกรูดลงเลยค่ะสิบใบ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดพริกแกงปลาหมึกพริกหวานค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ ทำง่ายๆทำตามได้เลยค่ะ เครื่องปรุงก็ ปรุงตามที่เราชอบค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย